จะหาจากที่ไหนได้อีก SmartWatch งบหลักร้อยกันน้ำได้ถึง IP68 ไม่ใช่แค่ผ่านน้ำผ่านๆได้นะ รุ่นนี้แช่น้ำได้ลึก 1.5 เมตรได้ถึง 30 นาที จากที่ทดสอบแช่น้ำในคลิปยังกลับมา
ก็
touch screen ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย SmartWatch แบรนด์ Aolon CURVE รุ่นนี้มาในงบหลักร้อยราคาจับต้องได้ หน้าจอสวย ออกแบบหน้าจอมาให้โค้งรับกับข้อมือ เปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้เยอะมากตั้งค่าสะดวกผ่านโดยตรงนาฬิกาหรือผ่านแอปก็ได้
แบบนี้เลย
ใช้งานง่ายรองรับเมนูภาษาไทย
และนี่ก็คือรุ่นที่เราได้มา
แค่แพ็กเกจการแกะกล่องก็คือสวยมากๆ ได้มา 2 สายซิลิโคนสีดำกับสายแม่เหล็ก ตัวชอบสายแม่เหล็กนะ รู้สึกว่าใช้งานง่ายดีถูกใจก็ตรงสองสายนี่แหละ เบื่อสายแม่เหล็กเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นสายซิลิโคนได้เลย สวยทั้งคู่ เป็นอีกรุ่นที่ใช้งานง่ายและอยากแนะนำมาก ใครงบน้อยอยากได้ฟังก์ชันจัดเต็มแนะนำรุ่นนี้ มีเมนูรองรับภาษาไทยงานง่ายใช้งานผ่านแอปก็ง่าย ขี้ลืมหาโทรศัพท์ตัวเองก็ได้ด้วยนะ เป็นชัตเตอร์แทนไม้เซลฟี่ตรวจความเครียดวัดอัตราการเต้นหัวใจบันทึกสุขภาพหรือจะโหมดออกกำลังกาย ตัวเนี้ยฟังก์ชันจัดเต็มแต่งบแค่หลักร้อยอันนี้คือคุ้มมากๆพิกัดอยู่หน้าคลิปเลย